ก้าวไกล Policy Fest อุดรจ๊วดๆนะคะ ก็มี ทีม ชุดใหญ่ทีเดียวค่ะ คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ คุณสุทธิสิทธิ์ พทศักดิ์ คุณชุติมาคชพันธ์ คุณณรงค์เดชอุลานกุล คุณณัฐพงศ์พิพัฒน์ชัยศิริ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ และคุณคณิศร กุรีรังนะคะ อยู่ที่อุดรธานีแล้วสำหรับ ก้าวไกล Policy Fest อุดรจ๊วดๆค่ะ งาน Policy Fest อุดรจ๊วดๆนะคะ หัวหน้าพรรคก็มาถึงแล้ว ในมาดของเสื้อพรรคแล้วก็ใส่แว่นตาดำนะคะ ก็ ว่างพักผ่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะ ถึงเวลาที่ขึ้นเวทีปราศัยค่ะ